สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด รุมเฉ่งบิ๊กตู่จ่ายค่าสู้คดีเหมืองทองเอง อย่าโกง สั่งเองต้องจ่ายเอง ไม่อายเด็กบ้างหรือ เตือนเด็กแต่ไม่เตือนตัวเองผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณปี 2564 วันที่ 3 เป็นไปอย่างเชื่องช้าทั้งที่วันนี้จะต้องพิจารณาให้เสร็จตั้งแต่เช้าจนถึงเวลา 18:15 น.เพิ่งผ่านไปเพียง 10 มาตราจากนั้นได้พิจารณามาตรา 26 งบประมาณกระทรวงอุตสาหกรรมโดยสสส่วนใหญ่ขึ้นมาอภิปรายเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นผู้รับผิดชอบออกค่าใช้จ่ายในการต่อสู้คดีกับบริษัท Kingsgate เองกรณีใช้อำนาจหัวหน้าคสช.ตามมาตรา 44 สั่งปิดเหมืองทองอัคราอาทินายแพทย์เรวัต วิศรุตเวช สสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยอภิปรายว่าขอตัดงบประมาณ 111 ล้านบาทเศษของกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่เพราะงบที่ขอมาระบุไว้ชัดเจนว่าจะนำไปใช้จ่ายในการระงับข้อพิพาทกับบริษัท Kingsgate Consolidated Limited จำกัดเพราะเห็นว่ารัฐไม่ควรเข้าไปรับผิดชอบค่าใช้จ่ายจำนวนนี้ให้หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.งานนี้พลเอกประยุทธ์ควรต้องควักกระเป๋าเงินจ่ายเองแต่พลเอกประยุทธ์ไม่อยากจ่ายเองกลับมาอ้างความเป็นนายกใช้เงินของรัฐซึ่งเป็นเงินของประชาชนนายกรัฐมนตรีเป็นคนที่จะเปลี่ยนไปตามสีตามสิ่งแวดล้อมไม่ได้บางวันไม่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐบางวันเป็นเจ้าหน้าที่รัฐจะเปลี่ยนตามอำเภอใจไม่ได้ไม่ละอายใจบ้างหรือที่เป็นข้อยกเว้นหนึ่งเดียวของประเทศซึ่งอยู่เหนือกฎหมายทั้งที่พร่ำพูดว่าทุกคนต้องทำตามกฎหมายท่านออกมาเตือนนักเรียนว่าต้องทำตามกฎหมายท่านไม่อายเด็กบ้างหรือที่ออกมาตักเตือนเด็กแต่ไม่ตักเตือนตัวเองท่านคิดว่ามีอำนาจแล้วจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นหรือตนจึงขอตัดงบประมาณของกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ทั้ง 111,115,700 บาทโดยตัดทั้งหมดไม่ให้เหลือแม้แต่บาทเดียว นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลกล่าวว่าขอให้ตัดงบกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ 111 ล้านบาทในงบประมาณปี 2564 ทิ้งทั้งหมด เพราะสภาไม่ควรอนุมัติงบให้พลเอกประยุทธ์ที่เคยระบุว่าตนเองไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐนำงบประมาณไปสู้คดีปิดเหมืองทองอัคราอันเกิดจากการลุแก่อำนาจของตัวเองเพราะตั้งแต่งบประมาณปี 62 ถึง 64 ใช้งบประมาณต่อสู้คดีไปแล้ว376 ล้าน9แสนบาทไม่ใช่เงินของพลเอกประยุทธ์แม้แต่สลึงเดียวหากพลเอกประยุทธ์เห็นว่าเหมืองทองอัครามีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนก็สามารถสั่งปิดเหมืองได้แต่ต้องใช้พรบส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมไม่ใช่ใช้การลุแก่อำนาจสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ต้องตอบคือเมื่อวันที่ 10 กันยายน 2563 บริษัท Kingsgate ขึ้นเว็บไซต์แจ้งว่ารัฐบาลไทยอนุญาตให้บริษัทนำกากตะกอนทองคำ 4,750 ออนซ์และเงิน 34,800 ออนซ์รวม 42,550 ออนซ์ออกไปขายได้ถือเป็นการเอาทรัพยากรประเทศไประงับข้อพิพาทใช่หรือไม่อยากให้พลเอกประยุทธ์รักษาเกียรติภูมิด้วยที่ไม่มีอยู่แล้วการที่เคยลั่นวาจาจะรับผิดชอบเองขอให้สภาตัดงบต่อสู้คดี 99 ล้าน1แสนบาทเมื่อพลเอกประยุทธ์สั่งเองก็ต้องจ่ายเองอย่าโกงทั้งนี้หลังจากอภิปรายมาตรานี้ครบถ้วนทุกคนแล้วที่ประชุมลงมติเห็นชอบด้วยคะแนน 260 ต่อ 114 งดออกเสียง 7 ไม่ลงคะแนน 3 ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ